สวัสดีจ้าสุขุสุคน มาเด้อมาอีกแล้ว ยายโบราณมีงานเห็ดเนาะค่ะ เนี่ยช่วงเคอร์ฟิวอันอันโคโรนาเนาะจ้ะโควิด ได้สองดอกแล้วค่ะ แล้วก็ผ้าปิดถุงมีดจ้ะ ไม้ พอแล้วค่ะ ทุกคน พ่อใหญ่ตาดีจ้ะ เพิ่นเห็นก่อนมื้อนี้หัน ปาด โอ้ยเบิ่งขา โอ้ยพ่อใหญ่ตาดีพ่อใหญ่ตาดีโอ้ มันมันดอกแรกจ้ะโอ้ยมีดอกสามสี่ห้าเด้อเต็มตะกร้าเต็มรกสักเด้อ ขอบคุณหลายๆเต็มกระเป๋าเป้นะจ๊ะ โอ้ยพ่อใหญ่ตาดีค่ะ ดอกแรกคุณพ่อมื้อนี้ค่ะ เพิ่งสิเข้ามาค่ะทุกคน เข้ามากับบ่โดนเนาะจ้ะ ดอกงามค่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ยายมาซุมือซุมือเด้อค่ะเด้อป่าหินเด่นคือเก่าเด้อจ้ะ มาอัน ช่วงเคอร์ฟิวเนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แฟนก็คือกันเก็บเห็ดอบเมื่ออบเนาะจ้ะ ปั่นเพื่อนปั่นฝูง กินแน่ก็มีเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำในเด้อสุขุสุคน มื้อนี้มาสองคนกับพ่อใหญ่จ้ะ หมู่บ่ได้มานำค่ะทุกคน เอาอีกแล้วโอ้ ขออภัยจะรุดมือหนัก ครึ่งกิโลได้จ้ะดอกนี้ งามค่ะงาม มาเด้อมาเด้อพี่น้องสุขุสุคน โอ้ยมามามา มาจ้ะมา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  โอ้ เยอะเลย ทุกคนเอ้ยห่างกัน นั่นห่างกัน สองเมตรค่ะ นี่จ้ะ โอ้ยังงามอยู่ค่ะทุกคน มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย ใครอยู่แถวดุสเซลดอร์ฟก็มาเด้อค่ะ นี่จ้ะ สวยงามค่ะทุกคนเอ้ยโอ้มีตะลน สองสามดอกติดๆกันค่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ สวยงามค่ะทุกคน คนอีกดอกนึง โอ้โหอยู่จ้ะทุกคน โอ้ยยายดีใจจ้ะได้คิดไง โอ้ยขา งวดนี่คือดอกใหญ่แท้ทุกคน พูดนะ ขาขา พูดนะยายกำกับบุหุมขาจ้ะ บักใหญ่ อยู่ห่างกันอันสองเมตรสองเมตรจ้ะ อ้าทุกคน แต่ละดอก คุณน่ะจ้ะ อปฏิโท ที่เครื่องตะกร้าละจ้ะ สามดอก มันมันมันค่ะมัน เจออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ออกอยู่หม่อง เก่าหันละค่ะห่างกันสี่ซ่าหาเม็ดนี่แหละจ้ะ หม่องเพิ่นเคยออกเนาะค่ะเนาะเพิ่นย้ายหม่องออก มาอีกน้อยหนึ่งจ้ะ อุ้ยงามค่ะทุกคน ยายเห็นขาวๆ เห็ดพิษก็ออกหลายจ้ะทุกคนเห็ดพิษหลอกว่าแต่เห็ดเผิ่งหวาน เพื่อก็ว่าจะเคลียร์บัดมาเคลียร์ผัดแม่นเห็ดเผิ่งหวานจ้ะ ก็ได้เคลียร์เบิ่งคือเก่าเนาะค่ะเนาะ งามจ้ะงามพุ่นสองดอกยายเห็นไว้อยู่พุ่น สวยงามค่ะทุกคน นี่จ้ะ นี่หนึ่งดอก โอ้ยขา นี่อีกหนึ่งดอกจ้ะ โอ้ย อุ้ยชาเด็ เงียบเอียใบหนึ่งกระพุด อืม เจ็ดขาเพิ่นขาดเนาะค่ะเพิ่นขาห่างไหม สวยงามจ้ะทุกคน สองสามดอกขายืดยืด ปีกายก็เคยเอาจ้ะแถวนี้ ปีนี้ก็ออกอีกคือเก่า โอ้ยนี่ค่ะ ทุกคน นั่น พ่อแล้วจ้าพ่อแล้วเด้อเอ้ยเอ้ย <laughs> หมองเอ้ยพ่อนั่นเด้อ นั่นเพิ่นบ่มามื้อนี้จ้ะเพิ่นไปหาแฟน เนาะค่ะเนาะเอ้ยเพิ่น ดอกงามเอ้ยเอ้ย งามค่ะสุขูสุคน โอ้ มีดยายก็ได้โอ้โอ้ยโอ้ยเสียดายเด้ มีตะเลินจ้ะทุกคน ยายก็ค่อยๆอยู่ นี่ค่ะ งามค่ะทุกคน มาขุดอยู่บ้านนะจ๊ะเนาะ สวยงามมากค่ะ พูดอะ อืม Vielleicht gestern ist noch nicht ganz groß. อ่าเจออีกแล้วจ้าบ่ได้อันรอดตาเมื่อวานเนาะค่ะเมื่อวานนี่ก็มาย่างจ้าป่านี่โอ้ยขายังงามๆสวยๆอยู่จ้ะทุกคน สวยงามจ้ะเอ้ยเพิ่นว่าสิมาย่างน้ำไปเก็บน้ำรถจักเพิ่นไปทางใดซ้ำนี่จ้ะกำลังพอดีกินค่ะ งามๆค่ะ เจออีกแล้วจ้า นี่ค่ะพุระใบไม้คุ้มค่ะ ได้เคลียร์เอาเนาะค่ะทุกคนอาปาทิโทขา <laughs> พุระปาดขางามเถอะจ้ะงามค่ะทุกคน โอ้ยบ้านในพ้นดินเขาเห็ดอ่อนซ้อนเห็ดอ้อยซ้อยอยู่จ้ะโอ้ยขออภัยเด้อยายก็เว้าผิดผิดถือถือเนาะค่ะเนาะทุกคน <laughs> อย่าว่ายายเด้อปาดขายังงามงามค่ะ ฝังอยู่ใต้ดินพี่น้องเอ้ยใต้ใบตองมันได้เคลียร์เอาเนาะจ้ะแต่ว่าได้ดอกแบบนี้ก็งามค่ะโอ้จ้ะพูดอยู่เฮือนเนาะค่ะเนาะสวยงามมากค่ะหาต่อไปหาต่อจ้าทุกคนโอ้ยหลังจากพักเหนื่อยวันนึงพักกันนั่งพักเนาะจ้ะโอ้ยมันมันสวยงามปาดสูเชิญสวยจริงๆค่ะทุกคนพอดีกำลังพอดีกินจ้ะซ้ำนี่โอ้ยมีดยายบ่เข้าบ่คมจ้ะทุกคนขออภัยเด้อยายก็จะปาดเร็วๆจ้ะแฟนเพราะว่าอย่าเร็วหลายเพราะว่ามันจะงามเพราะว่าเพิ่นว่าวิดีโอก็ได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบ่ว่ากันเด้อจ้ะเด้อขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่รับชมยายงามจ้ะงามทุกคนโอ้ยสอนน้ำยายบ่จ้ะงามจ้ะงามหาต่อหาต่อโอ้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 นี่ค่ะนี่เห็นไหมโอ้ปาดอีพ่อเยอโอ้ได้ดอกงามอีพ่อเยอก็ได้นี่จ้ะนี่สวยงามทุกคนโอ้ยจะแม่นคือสีใบไม้คักเด้อค่ะเด้อเบิ่งเด้อค่ะนี่ <laughs> เกือบยายบ่เห็น งามค่ะทุกคน สวยงามมากจ้ะ ยายก็บ่อยากปาดออกหลายเนาะจ้ะเนาะคันเพิ่นงามอยู่ก็ได้ ปาดเสื้อเพิ่นถิ่มไว้ป่าคือเก่า ถึงยายเอาเมื่อ ยายเอารังเพิงออกยายก็เอามาถิ่มป่าคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ปาดงามดอกผู้ยือเห็นก็ได้ มีดยายบ่คมทุกคนเอ้ย งามจ้ะ สวยงามมากทุกคน มาจ้ะพอดีกินเลยค่ะ มาจ้ะมา สิออกเมื่อแล้วค่ะค่ำแล้ว นี่เห็นอีกแล้วจ้ะ นี่นี่นี่ นี่ค่ะ โอ้งามค่ะงาม สวยงามมากจ้ะ หุ่นเพิ่นมาตัดใหม่ ทับปลาเห็ดยายจ้ะทุกคน <laughs> มางามใดได้กินสุเทือจ้ะอยู่นี่ก็ได้ งามค่ะงาม บานแล้วค่ะ สีเพิ่นคือใบไม้ค่ะ สงสัยเอื้อยเพิ่นมานี่แหละบ่เห็น คือ เอื้อยเพิ่นกับน้องเพิ่นย่างมาทางนี้แหละ สวยงามมาก โอ้ยดอกนี้จะงามค่ะทุกคน พูดอะ ปาดงามค่ะ โอ้ยนี่นี่จ้ะ โอ้ยขออภัยบ่ได้เหยียบเด้อเพิ่นมากินเห็ดจ้ะนี่ โอ้บ่ได้แท้เขียดนี่บ่มากัดกินเห็ดนี่ ปาดงามค่ะค่ะทุกคนเอ้ย ดอกนี่ นางเอกของมื้อนี้บ่นี่ ค่ำแล้วจ้ะ พูดอะ อุ้ยเห็ดยังออกเต็กจ้ะทุกคนเอ้ย ฝนตกแล้วก็แดดฝนตกแล้วก็แดด หนาวก็บ่แห้งเนาะค่ะ เห็ดก็ออกเรื่อยจ้ะ มายามใดเต็มกระตาคู่เทือค่ะ พอได้กินอยู่จ้ะ มืออบสองตาอบสามตาอบซุมือจ้ะ <laughs> ยายก็ขยันมาเนาะโอ้งามค่ะจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งแม่มดเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะเห็ดผึ้งแม่มดอัน กะสิมีอันคู่เหมือนเด้อค่ะเด้อคู่เหมือนกะสิเป็นหลังสีขาวๆขาแดงเนาะจ้ะทางใต้เหลืองๆเด้อค่ะเด้อที่มีพิษนะ เห็ดผึ้งแม่มดเนาะจ้ะเนาะ Hexenröhrling ยายว่าบ่ชัดก็ขออภัยเด้อ บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เอื้อยเพิ่นจ้ะมาหาเห็ดพ้อกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมากับน้องเพิ่นสองคนจ้ะ พ้อกันอยู่ป่า เจ้า เห็ดไข่มุกจ้ะ ไข่มุกค่ะไข่มุก นี่ค่ะ อ๋อยายลืมบอกเนาะจ้ะอันนี้เพิ่นนี่เด้อค่ะเพิ่นสิอันเป็น เลี้ยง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 กันเด้อค่ะเด้อ อันนี้เด้อจ้ะเด้อนี่นี่นี่เพิ่นเอิ้นวงแหวนบ่ค่ะ เพิ่นสิบ่เรียบเด้อจ้ะเด้อเพิ่นสิเป็นเลี้ยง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 เด้อค่ะเด้อคือเฮาตำสารเป็นขีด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 เลี้ยงเลี้ยงเด้อจ้ะเด้อ และยายลืมบอกจ้ะเห็ดตัวนี้สิบ่ค่อยมีกลิ่นเด้อค่ะ จังแม่นแพ้พินเด้อค่ะเด้อถ้ามีกลิ่นบ่แม่นแพ้พินเด้อจ้ะเด้อ กินบ่แห้งจ้ะแทบสิบ่ได้กินเลยค่ะบ่มีเลยแหละค่ะ เนี่ย นี่จ้ะบ่มีกลิ่นค่ะ แสดงว่าแพ้พินเด้อจ้ะเด้อย่านเป็นพันตะพินเนาะพี่น้องเนาะ พันตะพินเป็นเห็ดพิษเด้อค่ะที่ร้ายแรงเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ผลงานค่ะทุกคน ได้เต็มกระตาอีกแล้วจ้ะอันนี้มีแต่เห็ดสไตล์พินเนาะจ้ะเห็ดเห็ดอันไข่มุกดอกเดียวค่ะข้างล่าง มีแต่เห็ดผึ้งหวานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ ได้หลายอยู่ค่ะ ขอบคุณสุขุสุขคนหลายๆด้วยค่ะเด้อ ที่อันติดตามแล้วก็อันรับชมยายเนาะจ้ะเนาะ ยายขอบคุณหลายๆค่ะ เมื่อค่ะเมื่อค่ำแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง ไปจ้ะเมื่อจ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า โอ้ โอ้ <laughs> เต็มตะกร้าอีกแล้วจ้า เนี่ยเนี่ยมาเด้อ